ครูฟ้าครับ ผมมีงานจะมอบหมายให้ครูฟ้ารับผิดชอบ
ได้ค่ะ มีอะไรให้ดิฉันรับใช้หรอคะท่านผอ
พอดีผมอยากจะได้ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เพิ่มอีกหนึ่งห้อง เลยอยากให้ครูฟ้าช่วยดำเนินการให้จะได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะนำงบประมาณมาให้ครูฟ้าดำเนินการนะครับ
ได้ค่ะผอ เดี๋ยวดิฉันจะดำเนินการให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวดำเนินการเสร็จแล้วแจ้งผมด้วยนะ
โอเคเลยค่ะท่านผอ เย้ ขนของเสร็จแล้ว ทำไงต่อดีนะต้องเอาแบบแปลนห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์มาดูซะแล้ว จะได้รู้ว่าเอาอุปกรณ์อันไหนไว้ตรงไหนบ้าง ฮ่ายในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยสักที รีบไปแจ้งให้ผอทราบดีกว่า ระบบคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งานทุกเครื่องแล้วนะคะ ท่านผอ
ขอบคุณมากครับครูฟ้า เดี๋ยวผมจะได้แจ้งให้นักเรียนทุกคนได้รับทราบว่าเรามีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์มาเพิ่มใหม่อีกหนึ่งห้อง
นักเรียนรู้ไหม ความสำคัญของการสื่อสารข้อมูลผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นสิ่งที่ตระหนักกันอย่างมากในปัจจุบัน ด้วยเหตุผลว่าการสื่อสารข้อมูลผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ มีประโยชน์หลายประการ ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ความสะดวกในการจัดเก็บข้อมูล การจัดเก็บข้อมูล ซึ่งอยู่ในรูปแบบสัญลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์ สามารถจัดเก็บไว้ในแผ่นบันทึก ดิจิตที่มีความหนาแน่นสูงได้ แผ่นบันทึกแผ่นหนึ่งสามารถบันทึกข้อมูลได้มากกว่า หนึ่งล้านตัวอักษร สำหรับการสื่อสารข้อมูลนั้น ถ้าข้อมูลผ่านสายโทรศัพท์ ด้วยอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวอักษรต่อวินาที จะทำให้สามารถส่งข้อมูล สองร้อย หน้า ได้ในเวลาเพียง สี่สิบ นาที โดยไม่ต้องเสียเวลาป้อนข้อมูลเหล่านั้นซ้ำใหม่อีก และข้อ สอง ความถูกต้องของข้อมูล โดยปกติมีการส่งข้อมูลโดยสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง โดยระบบดิจิตอล วิธีการรับส่งนั้นจะมีการตรวจสอบข้อมูล หากมีข้อมูลผิดพลาดก็จะมีการรับรู้ และพยายามหาวิธีการแก้ไขให้ข้อมูลที่ได้รับมีความถูกต้อง โดยอาจให้ทำการส่งใหม่ หรือกรณีผิดพลาดไม่มาก ผู้รับอาจใช้โปรแกรมของตนเอง แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องได้ ประโยชน์ข้อที่สาม ความเร็วของการใช้งาน สัญญาณทางไฟฟ้าจะเดินทางด้วยความเร็วเท่าความเร็วแสง ทำให้การใช้คอมพิวเตอร์ส่งข้อมูลจากอีกซีกโลกหนึ่งไปยังอีกซีกโลกหนึ่ง หรือการค้นหาข้อมูลจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ความรวดเร็วของระบบทำให้ผู้ใช้สะดวกสบายยิ่งขึ้น เช่น บริษัทสายการบินทุกแห่ง สามารถทราบข้อมูลของทุกเที่ยวบินได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การจองที่นั่ง ของสายการบินนั้นสามารถทำได้ทันที ประโยชน์ข้อที่สี่ ประหยัดต้นทุนในการสื่อสารข้อมูล การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กันเป็นเครือข่าย เพื่อส่งหรือสำเนาข้อมูล ทำให้ราคาต้นทุนของการใช้ข้อมูลไม่สูงนัก เมื่อเทียบกับการจัดส่งแบบวิธีอื่น เช่น การใช้อีเมลส่งข้อมูลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ การใช้งานโทรศัพท์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นต้น ประโยชน์ข้อที่ห้า เก็บข้อมูลเป็นศูนย์กลาง กล่าวคือ สามารถมีข้อมูลเพียงชุดเดียวในระบบเครือข่าย ซึ่งถือเป็นข้อมูลส่วนกลาง โดยที่แต่ละแผนกในบริษัทสามารถดึงใช้ได้จากที่เดียวกัน ไม่ต้องเก็บข้อมูลที่ซ้ำซ้อน กระจัดกระจายกันไปในคอมพิวเตอร์ทุกแผนก ซึ่งจะมีประโยชน์มากในกรณีที่ข้อมูลนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลจากส่วนกลางได้ทันที ประโยชน์ข้อที่หก การใช้ทรัพยากรของระบบร่วมกันได้ ในระบบเครือข่ายนั้น จะทำให้สามารถใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ร่วมกันได้ โดยที่อุปกรณ์ตัวนั้นอาจต่ออยู่กับเครื่องใดเครื่องหนึ่งในเครือข่าย แต่สามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในเครือข่ายใช้อุปกรณ์ตัวนั้นได้โดยตรง ทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในระบบ เช่น สามารถใช้เครื่องพิมพ์ตัวเดียว ซึ่งต่ออยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งในเครือข่าย รับคำสั่งในการพิมพ์จากทุกๆเครื่องในเครือข่ายได้ทันทีเป็นต้น และประโยชน์ข้อที่เจ็ด การทำงานแบบกลุ่ม สามารถใช้ประโยชน์ของระบบเครือข่ายในการทำงานในแผนก หรือกลุ่มงานเดียวกันได้ เป็นอย่างดี เช่น สามารถร่วมแก้ไขเอกสารตัวเดียวกันตามแผนกงาน กล่าวคือ ในระบบงานเอกสารชนิดหนึ่ง อาจจะต้องผ่านการแก้ไขหลายขั้นตอน ซึ่งจะให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องทำงานในขั้นตอนของตัวเอง ก่อนจะส่งไฟล์ข้อมูลของเอกสารนั้น ไปให้เครื่องคอมพิวเตอร์อื่น ๆ ในเครือข่ายตามขั้นตอนต่อไปได้ เป็นต้น นักเรียนทำการบ้านและส่งมาทางอีเมลครูฟ้านะคะ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ